ที่ผ่านมาก็ มีวัดหนึ่ง สร้างองค์พระศิวลี แต่ว่าสร้างแบบไม่ถาวร แล้วมักง่ายที่ว่านะ เป็นรูปพระศิวลีที่โยมเอ่ยชื่อเมื่อกี้เป็นพระที่มีลาภมาก แต่ว่า สร้างไม่ได้ขนาด ยืนต่างยืน สมมติว่าวันนี้ วันนี้เป็นวันรวม บุญกฐินก็ไปเทญาติโยมมาร่วมไปเท คืนเดียว พรุ่งนี้ก็ทอดกฐินเสร็จก็ไปลื้อทางร้าน บ้านเราว่าไปลื้อมันแล้วจะกลับมาหลายเที่ยว เทวันนี้พรุ่งนี้ไปลื้อ ทอดกฐินเสร็จก็ลงไป ปรากฏว่าเขาเล่าให้ฟังว่าผู้ใหญ่บ้านเนี่ยนั่งอยู่โน่นตอนแรก ก็เลยเริ่มแกะแบบ ยังไม่เสร็จเรียบร้อยดีนะ มันหักลง สวลีเนี่ย ผู้มีลาภมากเนี่ยหักลง หาผู้ใหญ่บ้านไม่เจอ ผู้ใหญ่บ้านไปไหนนะเพราะว่า รอบๆนี่ เขาเพิ่งค้นดินมาใส่ยังไม่ได้ตามอะไรเลย ผู้ใหญ่บ้านมาใกล้ๆองค์พระเนี่ย ศิวลีลงทับพระผู้ใหญ่บ้านลิฟต์เข้าไปในดินหมดเลย เขาส่งไลน์ไปว่าหลวงพ่อผู้ใหญ่บ้านบาดเจ็บไหมหลวงพ่อเลยตอบว่าไม่บาดเจ็บเพราะมรณภาพ มองไม่เห็นเลย ทีนี้หลวงพ่อไปดูเนี่ยตรงตรงขาเนี่ย มีเหล็กสองเส้นอย่างนี้ แต่ละขาเนี่ยที่หักลงเนี่ยนะ
ครับ
ไม่มีปูไม่มีปลอกไม่มีอะไรนะ ปูนที่เทเนี่ยประมาณยี่สิบถุงขึ้นไป ไม่หักได้ยังไง เนี่ยพระศิวลี แต่ว่าอันนี้ไม่ใหญ่ขนาดนั้นที่ว่านะโยม แก่เหมือนหลวงพ่อทวด ถ้าจะพูดตามหลักเยโยมที่โยมว่าเนี่ย โยมได้ความหมายไหม โพธิสัตว์ โพธิสัตว์โต
คือพระ พระผู้ปรารถนาพระโพธิญาณในอนาคต
อาโพธิสัตว์โตนี่แปลตามตัวว่าสัตตานี่แปลว่าคล่อง
สัตว์
โพธิตรัสรู้ ผู้คล่องอยู่ในการตรัสรู้ ต่อไปในอนาคตโน้นเนี่ย พระโพธิสัตว์ อย่าเป็นผู้มาตรัสรู้ ทีนี้อันหนึ่งที่โยมว่าเมื่อกี้เนี่ยพระตถาคตนี้มี มีพระพุทธเจ้าอยู่ห้าพระองค์ ความจริงก็ยังไม่ถึงพูดล่วงหน้าไปก่อน กะกุสันโธ โกนาคมโน กัสสโป องค์ปัจจุบันนี้โคตโม เหลืออีกองค์หนึ่ง ศรีอริยเมตไตโยพระศรีอาน เพราะฉะนั้นพระศรีอานนี้ก็เรียกว่าในช่วงนี้ก็เรียกว่าเป็นพระโพธิสัตว์ เวลา วัดต่างๆในหล่อนี่ก็จะมีรูปอันดับแรกเนี่ย กกุสันโตโกนาสโมกัสโปโคตุมสีสีรูปเป็นพระพุทธเจ้านะ แต่ว่าถ้าเป็นรูปศรีอริยเมตไตรเนี่ย จะยังไม่ใส่เกศ หัวโล้นๆนี่เพราะยังไม่ได้ตรัสรู้ไง แต่เราก็รู้เรียกกันเดียวกันแหละที่บ้านนะ เอามีปัญหาเยอะแยะที่บ้านเลยนะ ขอโทษอย่าง ตอนหนึ่งมี มีผู้จะมีจิตศรัทธามาสร้างใน สังเวที่พุทธมณฑลอีสานนี่แหละ กำลังจะสร้างเนี่ย เขาเรียกว่าเบบี้พุทธาพระพุทธเจ้าน้อยก็เถียงกันบ้าบออะไรเถียงกันเนี่ย พระเจ้าน้อยพระพุทธเจ้าน้อยยังไม่เป็นพระพุทธเจ้าของมัน จะไปเรียกว่าพระพุทธเจ้าได้ยังไง จะไปคนกราบได้ยังไง เห็นไหมคุณหญิงสุดารัตน์ก็ไปสร้างที่ประเทศเนปาล ความจริงไม่ได้ไม่ได้เสียหายอะไรที่บ้านเนาะ คือลูกท่านเล็กๆท่านประสูติ
ครับ
ยืนอยู่ในเนาะก็เถียงกันไง บางคนก็ไปกราบทำไมยังไม่เป็นพุทธเจ้า ต้องไปกราบตอนท่านตรัสรู้ก่อนสิเถียงกัน เถียงไปเถียงมาก็เลิกเลิกทำนะที่บ้าน เออเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นสาวก หลวงปู่ทวด ถ้าจะพูดง่ายๆก็เป็นสาวกในปัจจุบันนี้ ไม่เหมือนสาวก แปดองค์ ที่โยมผู้หญิงเขาสวด สัมพุทโธทิปทังเสโตโทนิจิโนเกียวติเมโกตัญโย ทิปุรพา นั่นแหละ สัมพุทโธทิปทังเสโตนิจิโนเกียวโกตัญโยปุปเกจะอัคเนยตกัสสโปสาลีปุโตจตกิเนหารติเยปริจา ปัจฉิเมปิจานโตพยเพจกโมคคลาโนสุตะเลอุดรอีสาเนปิจลาโลอีสานลาหุ บอกฟังมันจะฝ่ายจะไฟเราก็ได้เรียนบาลี หรือขึ้นที่ตายสู้เนี่ย ฟังกับฟังของก็ก็รู้เรื่อง ขอโทษที่หลวงพ่อถามโยมเมื่อกี้ ทำถวายเนี่ยใครแต่งให้ ขอโทษ คือหลวงพ่อเนี่ยเป็นมหาเนี่ยเป็นมหา
ครับ
เจ้าคณะเจ้าคณะเป็นมหาได้หกประโยคได้เนี่ย
อ้าว ไม่ได้
เป็นมหาหกประโยค นะ ทีนี้ ถ้าโยมถวายหลวงพ่อจะเป็นคนดูฟังอยู่ตลอดนะ
ครับ
ถูกหรือไม่ถูกผิดหรือไม่ถูก แต่ว่าไม่ได้ว่าหรอก เพราะว่าเดี๋ยวไปทักเข้าก็จะว่าหลวงพ่ออย่างนั้นอย่างนี้เลยมา อ่า คือบางทีเราว่าไปเนี่ยก็ ขอโทษ อย่างแถวบ้านหลวงพ่อไม่ไม่นิยมไม่ให้โยมว่านำนะ ขึ้นแล้วก็ว่าต่อไปทุกคนนะอิมานี้มายังบันเตพาตานี้ไปหมดเลย
ครับ
เพราะอะไรเพราะหนึ่ง ถ้าผู้นำถูกก็ถูก สองถ้าผู้นำผิดก็ผิดหมด แต่ว่าผิดก็ไม่เป็นไรเพราะพวกนี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน ถามว่าโยมว่าเมื่อกี้ผิดไหมก็ผิดผิดตรง ขึ้นต้นอิมังหรือเอตังนะ
อิมัง
อิมัง อิมังไปวันนี้เอตังไปวันนั้น นี่อันหนึ่งหลวงพ่อไปพูดให้โยมฟังอยู่เวลาทอดกฐิน บ้านนอกนะบ้านที่สามบ้านนอกนี่ ถ้าคนนี้ไปปักกฐินแล้วคนอื่นไม่ไม่ได้ไปร่วมนะ ทำไม มันหลายกอง เข้าใจว่ากฐินนี่รับหลายกองไม่ได้ ทีนี้เวลาไปถวายเนี่ยมันก็เป็นหลายเลยที่ว่า อิมังนี่เขาแปลว่านี้เนี่ยเอกวจนะอย่างโยมถวายหลวงพ่อทวดตรงนี้องค์ใหญ่เนี่ยองค์เดียว อิมังแปลว่านี้เอกวจนะมีองค์เดียวนะอันนั้นเป็นบริวารที่แจกไปที่ โยมผู้หญิงไม่ได้เนาะรอเอาหลวงพ่อหนอมเลยเลย อ่า อ่า ทีนี้ถ้าให้ถูกจริงๆก็คือ อันนี้แนะนำเพื่อไปว่าที่นี่ อิมังเนี่ยแปลว่านี้เป็นเอกวจนะ บังเอิญโยมไปว่าตอนหลังน่ะ สัปปริวารานี้ก็ผิดแล้ว ที่เข้ากันไม่ได้ เพราะว่ามันก็ต้องเป็นสัปปริวารังเหมือนกัน เอกวจนะเหมือนกัน ตามกฎหมายนะกฐินก็เหมือนกันกฐินในโลกนี้เนี่ย ถ้าว่าให้ถูกจะเหมือนกันหมดอิมังสัปปริวารังกัจจนะทุสังสังกัสสะโอโนชยามะ เหมือนกันหมดภาษาบาลีนะแต่แปลไม่ค่อยถูก อิมังนี่แปลว่านี้เอกวจนะทีนี้เวลาเวลาเราไปแปลเลยค่ะแต่ท่านผู้เจริญข้าพเจ้าทั้งหลายขอน้อมถวายซึ่งผ้ากฐินกับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ก็ต้องบอกกับทั้งบริวารนี้ ผ้าบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แสดงว่าเป็นหลายกองไงในบ้าน เพราะฉะนั้นหลวงพ่อก็ชี้แจงถึงโยมจะมาเต็มวัดเนี่ยอย่าง กฐินภูกระแตเนี่ยคนล้นหลามเนี่ย ถ้าคนไม่เข้าใจว่ามาคนตอนแล้วกันทำไมก็หลายกองไม่ใช่หลายกองตามคำแปลจริงๆนี่ข้าพเจ้าทั้งหลายขอน้อมถวายซึ่งผ้ากฐินกับทั้งบริวารนี้ จะมาจากแห่งหนตำบลใดก็ตามโยมมาจากกรุงเทพมาจากนั้นนั้นนั้น หลายๆคนแต่มารวมแล้วเป็นกองเดียว เพราะอาศัยอิมังอย่างนี้ และสัพปริวารังเนี่ยเอกวจนะ ในโยมเถียงหลวงพ่ออย่างนี้นี่ หลวงพ่อว่ากองเดียวกองเดียวกองไม่ใช่หลายเลยถ้าไม่หลายเขาไม่เรียกว่ากอง ใช่ไหมแต่พอหลายเขาก็เพิ่มว่ากองเนี่ยมันต้องเป็นว่าเออกองมันต้องหลายดูกองนะ เพราะฉะนั้นหลายๆที่โยมไม่เข้าใจหรอกถ้าโยมไม่ได้มาปักกฐินคนนี้ก็ไม่มา แล้วคนนี้ก็ไม่อยากให้มาด้วยนะ ว่าจะมาแย่งเอาบุญเข้าไป นี่ปึ้งหลายสู้ปึ้งหลายมาเลยปึ้งหลายเลย เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่มีความสำคัญ มันมีอันหนึ่งใครพูดเมื่อกี้เนี่ยหลวงพ่อไข่ไข่ ใช่ไหม ทีนี้โยมจำไว้นะ เรื่องเราจะทำรูปพระสาวกอะไรก็ตามนะ จำไว้ มหาเถรสมาคมนี่ไม่ให้สร้างใหญ่กว่าพระประธานที่อยู่ในโรงอุโบสถ จำไว้เลย ส่วนโรงอุโบสถโบสถ์ของแม่ชีเนี่ย มีทะลุขนาดไหนเนี่ย บางทีเราเคารพนับถือเนี่ยสร้างใหญ่โตเนี่ย ไม่ได้นะ แสดงว่าเคารพ เคารพรูปเหมือนยิ่งกว่าพระพุทธเจ้า ยิ่งกว่าพระพุทธเจ้า อันนั้นหมายสมาคมไม่ให้ ก็วิจารณ์กันโยมเมื่อกี้ ที่อำเภอน้ำพองมี วัดป่าคำหัวช้างเนี่ยโยมเคยไปเนาะ ออกจากทางแยกเกิดอุบลรัตน์ไปทาง ซ้ายมือเนี่ย เดี๋ยวนี้จะสร้างหลวงปู่ทวด งบประมาณร้อยล้าน นะ เพราะว่าตั้งแต่แบบกว่าจะไม่แม่นเปลี่ยนหลายครั้งนะ รู้สึกหน้าตักจะประมาณสิบเก้าเมตรประมาณนี้นะ ตอนแรกจริงๆนั่นน่ะ ขอโทษเล่านิดหน่อย ตอนแรกจริงๆจะมีมูลนิธิอันหนึ่ง จะมาสร้าง งบประมาณสามสิบล้าน หลวงพ่อเรียกมูลนิธิมาหลวงพ่อประธานต่อหน้าเลยนะคุณ ประธานมูลนิธิเนี่ยคุณจะให้เท่าไหร่แล้วงบประมาณสามสิบล้านเนี่ย เขาเลยบอกหลวงพ่อว่ายังไม่มีจะช่วยหา เอา เงินสามสิบล้านอีสานเราเนี่ยมันหาไม่ได้หรอก แต่ว่าเขาจะช่วยหานะ เลยไม่พูดอะไร ปรากฏว่าอันดับแรกเขาช่วยหาคือไงเขาก็ไปเอาเขาเล่านะ เขาไปบูชาสมเด็จวัดระฆังมา ให้มารู้สึกจะเป็นพันหรือเป็นหมื่น ได้มาฟรีนะ
ครับ
ได้มาฟรีแล้วจะมามอบให้คณะกรรมการวัดบริหลวงพ่อเป็นกรรมการด้วย ให้วัดเนี่ยให้คนบูชา องค์ละสองร้อยบาท สมเด็จวัดระฆังนะ แต่ว่าบูชาองค์ละสองร้อยบาทแล้วเนี่ยมูลนิธิจะเอาไปหนึ่งร้อยบาท จะให้วัดหนึ่งร้อยบาท มันบ้าบออะไรนะ มูลนิธิอะไรจะมาสร้างหรือว่า มันน่าจะให้หมดใช่ไหมล่ะ หลวงพ่อเขาไล่เอากลับคืนเลยเอาไปส่งเขาไม่เอา ไม่ซื่อสัตย์แล้วเนี่ยไม่ไม่ซื่อหลวงพ่อไล่คืนไหม ตอนหลังมาเนี่ยก็ตดเอา เขาจะทำเป็นโฆษณาเนี่ยป้ายเนี่ย มาเสนอหลวงพ่ออีกนะเขาจะหาเงินมาสร้างหลวงปู่ทวดเนี่ย ที่บ้านเนี่ย ปรากฏว่าลูกหลวงพ่อทวดนั่งอยู่ตรงกลางนะลูกเขาจะมาถวายเนี่ย แต่ว่ามีนักมวยอยู่สองข้างนะ กับน้ำปั้น ข้างๆเนี่ยนะ ซ้ายขวา มีรูปหลวงปู่ทวดตั้งน้ำมูก ตีหลวงปู่ทวด เขามาขอเงินไปทำป้ายสองแสน เขาจะไปชกมวยหาเงินมาหลวงพ่อไล่หนีเลยทีนี้ ไม่ฟังเสียง หลวงพ่อว่า จะหาทำสิ่งที่เป็นมงคลไม่คนกราบคนไหว้ ตั้งแต่แรกก็ยังจะมาเล่นเป็นแบบอบายมุขแล้วไม่เอา หลวงพ่อไล่หนีเลยนะ ทีนี้พอไล่หนีแล้วเนี่ย หลวงพ่อเลยคิดได้เลยทีนี้คิดได้ หลวงพ่อเลยว่าไม่ไม่ไม่ ไม่ต้องเอาสามสิบล้าน ไปเอาช่างบ้านเราเนี่ยแหละมีช่างหนึ่ง อ่าเป็นนักบวชเก่านะช่างหล่อผ้า หลวงพ่อเลยไปเรียกมาให้ชื่อว่าจารย์แก้วจารย์แก้วมานี่เถอะนะมาโอ้อยู่สกลนคร แล้วเอาแบบนี้ไปคิดดู อันนี้ไม่ได้เขารู้ว่าราคาเท่าไหร่สามสิบล้าน อันนี้ไปดูมึงเยาหลายเลยเหรอ ผมบอกว่ามีเงินเนี่ย รู้สึกทุกตอนนั้นประมาณสามสิบเมตรมาตัดนี้ พอดีอาทิตย์หนึ่งเขาเขาไปถอดแบบมา พอมาแล้วเขาบอกหลวงพ่อว่าหลวงพ่ออย่าต่อรองผมนั่ง ผมไม่เอามาก เท่าไหร่ มูลนิธิเนี่ยสามสามสิบล้านนะเรื่อง ผมขอสิบห้าล้านโอ้โหมันชัวร์กัน เออนี่นี่นี่ ขอสิบห้าล้านจ่ายสามสิบล้านเป็นสิเป็นสิบห้าล้าน ก็ตกแล้วก็แท่งเนี่ยเจ็ดล้านห้าแสนองค์พระอีกเจ็ดล้านห้าแสน พอสร้างฐานเสร็จปรากฏว่าช่างกับ เจ้าวาดทะเลาะกัน สุดท้ายช่างก็เลยหนีเลย ที่ว่า เดี๋ยวว่ามันเราบอกความคิดไรของ เจ้าวาดนะโยมดูข่าวไหม ที่มีโยมไปขายลอตเตอรี่เลยนะนั่นแหละ ถือความเสียขาโยมเลยนะ ไปขายในวัดเจ้านั่นแหละนั่นแหละอันนี้บอกตั้งห้องนะจะไปพูดพูดมา หลวงพ่อก็บ้าบออะไรเรา ถ้าไม่อยากให้พ่อขายก็ถ้าเป็นหลวงพ่อนะโยม ตอนนี้ไม่อยากวัดนี้ไม่อยากให้มาขายลอตเตอรี่นะจบเนาะ อันนี้จะไปฆ่าไปแกล้งยังไงหรือเปล่า ช่างคนนั้นก็เลยหนีนะ พอหนีแล้วแกเปลี่ยนโครงการใหม่ หาเงินอีกเจ็ดล้านห้าแสนก็จบ นะใหญ่ๆนี่ แกไปเปลี่ยนโครงการจากปูนเนี่ย เป็นทองเหลืองนี่เนี่ยราคามันร้อยล้าน ตอนนี้ก็ รู้สึกจะหล่อไปสามสี่ชิ้นประมาณนี้ แต่ละชิ้นเนี่ยรวมแล้วค่าใช้จ่ายด้วยเนี่ยเป็นล้านนะ หลวงพ่อก็เลย สิว่าผูกอาฆาตพยาบาทจองเวรอย่างไปอย่างหลวงพ่อว่าองค์นี้สร้างไม่เสร็จแน่ตายแน่นอน ร้อยล้านเนี่ย เนี่ย ทีนี้เวลามาทอดผ้าป่าเนี่ย โยมเยอะนะ ทั่วทุกแห่งของหลวงพ่อทวดเนี่ย คนนิยมมากนะ เพราะว่าอีสานเราเนี่ยทอดทีละครั้งในห้าหกล้านเนี่ย เดือนมิถุนาทอดครั้งหนึ่งแล้วก็ทอดกฐินครั้งหนึ่งตอนนี้แกไม่เอาคำของใคร แกไม่เอาเลยกฐินแกก็ไม่เอาแกไม่เอาครั้งเดียวเดือนธันวา นะ ตรงเนี้ย แต่ว่าแต่ละวันเหมือนตัวแต่ละวัน ผมก็ได้ยินข่าวตลอดเลย พวกโยมพวกเด็กพวกอะไรก็ไม่ว่า ส่งไลน์มาหลวงพ่อเนี่ย ผมไม่พูด ส่งมาว่าไง หลวงปู่หลวงพ่อ พวกหนูไปวัดป่าคำหัวช้างทำไมหลวงปู่เจ้าวาดมิตรดาอย่างเดียวกัน ไม่เหมือนหลวงปู่เลยว่างั้น ได้ยินประจำ เขาไปถามไม่ได้นะด่าเลยนะของว่า ไม่รู้ว่าเป็นยังไงนะหลวงพ่อบอกพ่อครูฉันที่มาด้วยหลวงพ่อ เตรียมตัวไว้นะถ้าแกเลิกสร้างไม่เสร็จเดี๋ยวเราไปสร้างปีเดียวเสร็จแน่นอน แต่ว่าที่สำคัญที่สุดคือที่ว่า ถ้าโยมไปเห็นเนี่ยรูปช้าง เยอะๆเนี่ย เขาไม่ได้ไปบูชาหลวงปู่นะ ที่สร้าง เขาไม่ได้ไปบูชาพระ แล้วก็เขาก็ไม่ยังไม่ได้ไป บูชาหลวงปู่ทวดเพราะว่าเพิ่งสร้างนะ มันมีรูป รูปโยมเนี่ยนั่งอยู่นั่นนั่นแหละปู่กับหัวช้างเขาเนี่ย ช้างม้าเนี่ยคือคนเอาไปแก้บน ใครสำเร็จไปบนอย่างนั้นบนอย่างนี้สำเร็จก็เลยเอาช้างเอารูปช้างรูปม้ามารูปม้ามันเป็นแสนนะนั่นนะ รูปช้างรูปม้าเป็นแสนนั่นน่ะ แต่ว่าหลวงพ่อดีใจว่าถ้าเสร็จเนี่ยโอ้หลวงปู่ทวดใหญ่นะ เพราะว่า พิมพ์มันเดียวเนี่ยราคาห้าล้านกว่าบาทแต่ว่ามันติเสร็จว่าเจ้าวัดไม่ให้แท้เจ้าวัด สำงูเฮาหลวงเจ้าวัด เราบอกว่าผู้สำเร็จแล้วกันนะเราตายวัดก็แล้วเขาไปสร้างข้าวเดียวก็แล้วสนุก คนนิยมนะที่ว่าในหลวงปู่ทวดเนี่ย เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เหมือนกันที่โยม มีศรัทธาเคารพนับถือเนี่ย หลวงพ่อเอามาสร้างอย่างนี้ก็เกิดประโยชน์มาก เพราะว่าแต่ละงานแต่ละอะไรเนี่ยญาติโยมจะหลั่งไหลมากราบมาไหว้ แสดงว่าเอามาถวายถูกที่ นะ ที่ไหนคนไปเยอะๆคนจะได้มากราบมาไหว้นี่แหละแค่นี้ก็เอามาถวายเนี่ยคนก็เยอะแล้วเนี่ย โยมเป็นคนถวายแต่ว่าหลวงพ่อสังเกตดู กล่าวคำถวายเมื่อกี้ไม่รู้ว่าจบหรือเปล่ารู้ เพราะคำถวายแกเป็นเล่มๆเนาะ คืออย่างนี้ที่ว่านี่หลวงพ่อเป็นคนขัดเกลา ถ้าโยมมาประกอบพิธีอะไรต่างๆถ้าหลวงพ่อมีโอกาสมาไปเจที่ไหนก็ตามนะ ถ้าใครกล่าวไม่ถูกหลวงพ่อก็จะแนะนำ แต่ว่าใครมาแนะนำอยู่ตรงนี้หลายแห่งแต่ว่าทะเลาะกัน โยมโยมว่าไป อีสานว่าว่าไปทั่วทิศทั่วแดนเนี่ยทั่วทิศทั่วแดนเนี่ยนะ หลวงพ่อก็บอกว่าโยมจะไปว่าอย่างนั้นน่ะ เรียกมาอย่างนี้อ่ะ เพราะฉะนั้นถ้าไม่จำเป็นจริงๆถ้าไม่รู้จักกันถ้า คิดว่าถ้าบอกแล้วจะโกรธให้หลวงพ่อหลวงพ่อก็ไม่ว่านะที่ว่านั้น แต่เห็นโยมเขามีความสนใจมาก สนใจว่า คำถวายทาน ขาดไอ้จะหมดแล้วนะ หอบมา เนี่ยเป็นความดี แต่ว่าไม่ชีเขาจะเอาไปตั้งไว้ที่ไหนก็แล้วแต่ ไอ้หลวงพ่อวิจารณ์นะหลวงพ่อวิจารณ์
ครับ
ที่หลวงพ่อถามเนี่ยคือ ควรจะไว้ที่อื่น ถ้าหลวงพ่อวิจารณ์นะโทษ เอาไปไว้ที่อื่นอาจจะเป็นเจดีย์ลงก็ได้ เพราะว่าไอ้ตรงนี้ ถ้ามาตั้งอยู่ตรงนี้ก็แสดงว่าหลวงพ่อทวดใหญ่กว่าพระพุทธเจ้าไหน มานั่งตั้งหน้าพระพุทธเจ้านะ ต้องไปนั่งอยู่ต่างหาก อันนี้วิจารณ์ให้ฟัง โยมจะไม่ด้วยยังโทษยังรูปเหมือนต่างๆนี่นะ หลวงพ่อคูณหลวงพ่อฝั้นหลวงพ่อมั่นหลวงพ่อประเทศบางงานนะ โต๊ะหมู่บูชาที่เขาทำพิธีเนี่ยไม่มีพระพุทธรูปเลยนะ ถ้าเป็นรูปอย่างนี้ก็ค่อยว่ากันเลยแต่ว่าจริงแล้วไม่ได้นะ ต้องเป็นรูปพระพุทธเจ้าทั้งหมด ในพิธีเลย บางคนเอารูปหลวงพ่อคูณไปนั่งย่องย่อสูบยาอยู่ด้วย เวลาเขาจะทำบุญบ้านไปนั่งย่องย่อสูบยาอยู่นะ หลวงพ่อก็บอกให้เอาหลวงพ่อมาลงลูกศิษย์ปลายแถว ห่างกันตั้งสองพันปีประมาณนี้นะ เราเคารพก็ส่วนหนึ่งใช่ไหมล่ะ เราเคารพก็ส่วนหนึ่งมันไม่เป็นไรก็ถูกต้องนะเคารพนับถือเนี่ยสาวกรู้จักโยมก็ว่าสาวกเมื่อกี้ สาวกสาวกาเนี่ยแปลว่าผู้ฟังผู้เชื่อฟัง สาวกเนี่ย เพราะฉะนั้นอันนี้ก็ ถ้าจะจัดตามหลักก็คือเป็น เจดีย์ พระพุทธรูปต่างๆโยมจำไว้นะ พระพุทธรูปหรือรูปสาวกเนี่ยจะเข้าในประเภทเจดีย์ เจดีย์มีอยู่สี่อย่าง หนึ่ง ธาตุเจดีย์คือบรรจุพระบรมสารีริกธาตุ ผมพูดย่อนะเวลามันไม่มีหลวงพ่อจะกลับเหมือนกันนะ หนึ่งธาตุเจดีย์บรรจุพระบรมสารีริกธาตุ สองธรรมเจดีย์ นี่อย่างเจดีย์เนี่ย ถ้าโยมมีศรัทธาก็หลวงพ่อจะบอก ซื้อพระไตรปิฎกเอามาไว้นะ คนมาบางคนก็จะได้เปิดอ่านใส่ตู้อย่างสวยงามตั้งไว้ นี่ธรรมเจดีย์แปดหมื่นสี่พันพระธรรมขันธ์ ส่วนมากคนไม่คิดนะตรงนี้นะอันนี้แหละอันสำคัญที่สุดก็คือธรรมเจดีย์เนี่ยสุดยอดเลย เนี่ยถ้าเขาไม่ชี้เลยเจ็ดแปดชั้นเราก็เคยขึ้นไปสูงๆเนี่ย ถ้ามีครบจะดีมาก ธรรมเจดีย์ พยายามจำไปนะส้มอยู่นี่นะ ใครมีปัจจัยมีศรัทธาก็ซื้อ พระไตรปิฎกใส่ตู้มาเนี่ย ธรรมเจดีย์ สามบริโภคเจดีย์ คือ อัฐบริขารบริวารพระพุทธเจ้า ตลอดถึงสถานที่ประสูติตรัสรู้ แสดงปฐมเทศนาและปรินิพพาน เขาเรียกว่าบริโภคคือสถานที่พระพุทธเจ้าใช้สอย อันที่สี่อุเทศกเจดีย์ พระพุทธรูป อุทิศะอุเทศะเนี่ยครับแปลว่าเจาะจงพระพุทธรูปสร้างมาเพื่อใคร สร้างจำเพาะเจาะจงพระพุทธเจ้า อันนี้ก็โยมสร้างมาเลย สร้างเจาะจง หลวงปู่ทวดเพราะมีปฏิปทาน่าเคารพกราบไหว้เลื่อมใสเป็นที่พึ่งทางใจของญาติโยม อุเทศกเจดีย์ทำไมสร้างจำเพาะเจาะจงพระพุทธเจ้าเพราะฉะนั้นพระพุทธรูปทั้งหมดเนี่ย สร้างจำเพาะเจาะจงพระพุทธเจ้า มีคำถามไม่มีไม่ใช่คำถามเกิดเรื่องกัน ยุ่งหลายปีมาแล้วโยมไหม โยมดูข่าวไหมทบทวน มีพระองค์หนึ่งที่จังหวัดเพชรบูรณ์ ได้ยินหรือยัง ได้ยินชื่อหรือยังที่พูด
พ่อเกษม
อ่า หลวงพ่อเกษม ตอนหลวงพ่อเห็นตอนแรก โยมด้านหนึ่งเนี่ย โยมก็ใส่บาตรนะรู้สึกแกอยาก ไม่ครองผ้านะเตะโต๊ะใส่บาตรเต็มหมดนะ ยังตาไม่ไม่รู้อะไรนะแต่ว่าตอนหลังนี่คืออย่างนี้ พระเกษมเนี่ยเราเราถือว่าเข่งนะ แกไม่ให้มีพระพุทธเจ้าอ่าไม่มีตัวลูก เขาออกข่าวว่าเงี้ย ถ้าโยมเอาพระพุทธรูปไปถวายเลยหลายองค์เนี่ย ถ้าองค์เล็กองค์น้อยยกได้แกจะเอาไปเผาหมด พระเกษมนี่นะ เอาไปรวมกันน้ำมันราดเผาหมดแต่ว่ายังเหลือองค์ใหญ่ยกไม่ได้ไง พอยกไม่ได้แกก็ไปเขียนว่า เขียนว่าพระพุทธรูปไม่ใช่ของแท้อย่าไปกราบมัน โยมเราเป็นของแท้ว่าพระพุทธรูป ตอบพระพุทธรูปเป็นของแท้ไหม
ของแท้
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 เราทำดูสิ พระพุทธรูปเป็นของแท้ไหม เป็นไหม
เป็น
เดี๋ยวออกเป็นวะ ซุ่มมาได้หลวงพ่อตัวเมื่อกี้นี่เป็นวะ ถ้ามีคนถามว่าพุทธรูปเป็นของแท้ไหมตอบเลยว่าเป็นของแท้ อันนี้เป็นของแท้ไหมนี่รูปหลวงพ่อทวดเป็นของแท้ เพราะไม่ใช่รูปหลวงพ่อหนอม นี่แท้ยังไงอ่ะ ใช่ไหมล่ะ นี่เราความจริงให้ฟังเนี่ยเป็นของแท้โยมเนี่ยจะเป็นของปลอมนะ รูปหลวงปู่ทวด ไม่ใช่รูปขององค์นี้ อ่าพระพุทธรูปกับรูปพระพุทธเจ้าเป็นของแท้ใช่ไหมล่ะ ถ้าเขียนมาก็เป็นรูปพระพุทธเจ้าเขียนชื่อองค์อื่นซึ่งเป็นของปลอมเนาะ รูปพระพุทธเจ้าหัวแหลมเป็นหลวงพ่อหนอไม่ว่าเขียนว่า ปลอมนี่อย่างนะเออต้องเข้าใจนะ ทีนี้หลวงพ่อไม่ได้ติดใจอะไรหรอก แกปรมัตถ์เกินไปพระเกษมน่ะ พอพุทธรูปไม่ใช่ของแท้จะไปกราบมันหลวงพ่อสงสัยคำว่ามันเนี่ยมันเนี่ย มันเนี่ยเขาใช้กับอะไร ถ้าตามหลักการจริงๆอ่ะ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่าน ต้องว่าคำว่าท่านนะโยมจำไว้นะภาษาที่เขาใช้เนี่ยท่าน พูดกับคนเป็นพ่อเป็นแม่เป็นครูบาอาจารย์ก็ต้องท่าน ถ้าเป็นเพื่อนกันก็เขา เออเพื่อนผมเขาอย่างนั้นเขาอย่างนี้อย่าไปบอกว่าพ่อแม่เป็นเขานะ เออพ่อแม่เขาอย่างนั้นหลวงพ่อดูในโทรทัศน์พวกไหนพูดพ่อแม่เขาเป็นคนอย่างนั้นก็ไม่ใช่ ไม่เคารพต้องบอกว่าท่าน เนี่ยถ้าเป็นเพื่อนกันเนี่ยหลายๆคนเนี่ยเขาหรือคนเราไม่ไม่เคารพแต่ว่ารู้จักกันตามตามมาก็เขาได้นะ แต่ถ้าคนเลวทรามเนี่ยเขาจะว่ามัน อย่างเราพูดกับหมาพวกอะไรเนี่ยมันมาลักกินในกูอย่างเงี้ยหมา บ่เป็นว่าหมาวัดเออท่านมา ที่วัดอย่างนี้ไม่ได้นะต้องมัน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 นี่เลยนะ เออพูดคนเลวทรามไง มันมีใช้อยู่นะพระเกษมบอกว่าพุทธรูปไม่ได้ของแท้จะไปกราบมันเนี่ยมันเนี่ย มันเป็นคำพูดกับคนเลวทราม แสดงว่าไม่เคารพใช่ไหมเนี่ยเนี่ยมันต้องศึกษาละเอียดเลยพวกพวกอย่างนี้เนี่ย เพราะฉะนั้นรูปต่างๆเนี่ยสร้างมาเนี่ย ปุเตสกเกนี่เฉพาะเจาะจงพระพุทธเจ้า ให้คนมากราบมาไหว้ จริงอยู่ เราจะคิดไปยังไงก็ไม่ทราบละเออจะมีความคุ้มครองป้องกันอย่างนั้นมีโชคมีลาภ มันก็มีแหละมีตั้งแต่ มันมีตั้งแต่เราพูดทีแรก น้องพ่อวันก่อนน้องพ่อไปเที่ยวที่อำเภอ วันทองนี่แหละ มีโยมคนหนึ่งนะ เขาเก่งนะเขานำโยมไปบริหารร่างกาย โยมคนนี้เขาเก่งมากเวลาไปบริหารนี่ ร่างกายคนแก่ๆมาล้นศาลานี่ พอบริหารเสร็จ คนในศาลาเต็มศาลาเนี่ยเขาสิมีแห้งเหมือน ออกกำลังกายเป็นชั่วโมงนี่ คนมาออกกำลังกายกับแกนี่จะมีแห้งหมดเลย มีสุขสบายมีแห้ง ทำไมจะเป็นอย่างนั้นเพราะเจ้าเนี่ยแกจะพาว่าไง มีแห้งเด้ มันสลา ไปพูดที่ไหนก็มีแห้งเด้นี่ตรงนี้ อย่างโยมอวยพรเนี่ยมีโชคลาภอะไรแบบมีจริงเป็นเรื่องจริง ถ้าพูดอย่างนี้ โยมผู้หญิงดูท่าจะไม่ได้แฟนมันมา ใช่ไหม ถ้าโยมบอกว่าเฮ้ยไม่มีไม่โยมหรอกใครจะมาเอาหรอ ผมบอกได้องค์ แต่เราเสียงเป้าไปเรื่อย